สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง Easy Teach Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการวิธีแก้เมื่อเราลืมเปลี่ยนภาษาตอนพิมพ์นะครับ ยังไงเอ่ย คือยังไงเอ่ย คือแบบนี้นะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับสายจิ้มนะครับ สายจิ้ม สายจิ้มดูคีย์บอร์ด หรือว่าสายก้มดูคีย์บอร์ด แล้วไม่ดูจอตอนพิมพ์นะครับ ผมก็เป็นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเราพิมพ์งานเนาะ ยกตัวอย่าง ผมจะพิมพ์ว่า วิธีการทำผัดมาม่าแบบอร่อย โดยมีเครื่องปรุงดังนี้ ก็คือเราพิมพ์ไปเยอะมากนะครับ บางคนพิมพ์ไป สี่ห้า บรรทัด แล้วเงยมาดูจอนะครับ อ้าว จิบหาย ลืมเปลี่ยนภาษา แน่นอนนะครับ หลายๆคนอาจก็ต้องลบแล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่นะครับ มันมีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็ copy ข้อความที่เราพิมพ์นะครับ ที่เราพิมพ์ผิดเนี่ยนะครับ copy แล้วครับ ไปตรงเอ่อเข้า Google นะครับ พิมพ์ว่ากรรม แบบนี้นะครับ กด Enter นะครับ ก็เว็บนี้นะครับเว็บ Rula นะครับ กดเข้าไปมันก็จะเป็นเอ่อหน้าตาแบบนี้ วางข้อความที่เราพิมพ์ผิด กดเปลี่ยนเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะแปลให้เรานะครับ วิธีการทำผัดมาม่าแบบอร่อยโดยมีเครื่องปรุงดังนี้ครับ หรือเราอาจจะเข้าเว็บ Google นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ว่ากรรม แล้วก็เลือกตรงดีใจจังค้นหาแล้วเจอเลยนะครับ แล้วเราก็วางครับกดแปลนะครับผม เนี่ยครับง่ายๆครับ วิธีการเปลี่ยนภาษาที่เราพิมพ์ผิดนะครับนะครับ วิธีแก้ผิดที่เราลืมเปลี่ยนภาษานะตอนพิมพ์ก็มีประมาณนี้ครับ อีกรอบนะครับ พิมพ์ผิดแบบนี้ พิมพ์ผิดเนาะลืมเปลี่ยน Copy แล้วก็เข้า Google พิมพ์เอ่อเข้าพิมพ์ว่ากรรมนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ แล้วก็กดเปลี่ยนเลยนะครับนี่ครับ มันก็จะแปลเป็นภาษาไทยให้เราเลยนะครับผม มีแค่นี้ครับวิธีการแก้เมื่อเราลืมเปลี่ยนภาษาตอนพิมพ์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ